สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถกระบะมือสองเพชรยนต์วันนี้นะคะ อัปเดตอีกหนึ่งคันพี่ๆค่ะโอ้โหอดใจไม่ได้จริงๆ คันนี้ Z Edition ตัว สองจุดสี่ ได้ปี สองพันยี่สิบสาม สีเทาหายากด้วย คันนี้นะคะ บอกเลยไม่ใช้งานแท้ๆเลยแค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้นเอง ราคาดีมากๆนะคะ ราคาดีสุดๆ คันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกได้นะคะ เอกสารบัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับรถได้ภายในวัน อันนี้เรื่องจริงไม่ได้จกตา คันนี้นะคะ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ พี่ๆคนที่เป็นสาวกโตโยต้าอยู่แล้ว แล้วใช้รถกระบะอยู่แล้ว แล้วอยากเพิ่มอยากเติม หรือนะคะ ใครที่มีรถเก๋งอยู่แล้วนะคะ ต้องการมีรถกระบะไว้ใช้งานนะคะ หรือเอาไปประกอบอาชีพเพิ่มเติม เอาไปเสริม หรือเอาไปไว้สำหรับเอ่อ ไปในสวนไปในไร่ไปในนา หรือว่าต้องการประหยัดน้ำมัน ไม่อยากเติมเบนซิน เรามาเติมดีเซลได้ เปลี่ยนเป็นคันนี้ก็ได้ฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ๆค่ะ ออกง่ายมากๆ ไม่ได้ยุ่งยากดูจากรีวิวได้เลย งานเร็วงานไวไว้ใจเซลล์อิ๋วนะคะ คันนี้นะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่าแทบจะได้ป้ายแดงเลยทีเดียว แต่ราคาหั่นลงมาจากป้ายแดงหลายแสนมากๆพี่คะ ถ้าชอบรีบจองกันให้ไว หรือทักสอบถามรายละเอียด อิ๋วก่อนก็ได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปสามารถแอดไลน์ได้นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเกรงใจ สามารถรับสายได้ตลอดพี่ๆค่ะ ช่องทางไหนก็ได้นะคะ อิ๋วสามารถติดต่อกับอิ๋วได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี่ๆ ไม่ต้องเกรงใจปรึกษาได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่า ไม่ซื้อไม่ด่าไม่ว่ากัน ปรึกษาฟรีนะคะ ทั้งเรื่องเอกสารเรื่องรายละเอียดตัวรถนะคะ พี่ๆ ยกเว้นเรื่องเงินนะ อันนี้ปรึกษาไม่ได้จริงๆ ตัวเองก็เอาตัวเองไม่รอดนะคะพี่ๆ อ่ะ คันนี้นะคะ ให้ดูสภาพภายนอกนะคะ วันนี้นะคะ ดูสภาพอัปเดตเข้าใหม่เลยนะคะ เพิ่งเข้าเมื่อวานนี้เอง เมื่อวานเนี่ยวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พี่ๆค่ะ คันนี้เพิ่งจะเข้ามาแล้วนี่เป็นสภาพแรกเข้าสวยไหมล่ะ สวยจริงนะคะ พี่ดูจากไฟหน้าเลยนะคะ ยังใสอยู่เลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นคันนี้ไม่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้น คราบไอ้น้ำรอยแตกรอยร้าวไม่มี หน้าหล่อของเจ้า หน้าหล่อของเรานะคะ กระจังหน้านะคะ โครเมียมนะคะ พร้อมกับ กระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะคะ พี่ๆ ป้ายทะเบียน สี่ห้าสี่ศูนย์ นะคะ ระยองนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพมหานครได้ค่ะพี่คะ พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พี่ๆ คันนี้นะ ดูสภาพภายนอกสวยมาก ถ้า ใครไม่บอกว่าเราซื้อรถใช้แล้วไปไม่มีใครทราบนะ จริงๆ คันนี้ ไม่มีส่วนไหนที่จะต้องติเลยพี่หารถใช้งานแค่ไม่ถึงปี หรือนะคะ ตีง่ายๆ เอาใช้งานหนึ่งปีนะคะ ใช้ใช้งานไม่แท้เลย สามารถเช็คศูนย์ได้เช็คประวัติได้แค่ เก้าพัน กิโลอ่ะพี่ แล้วราคาหันจากป้ายแดงลงมา เป็นหลักแสน พี่ว่าคุ้มปะล่ะแล้วยังสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะแสดงว่าคันนี้ warranty ศูนย์ยังมีนะคะพี่ขา warranty ศูนย์ยังมี warranty ของเราก็มีนะคะมันจะคุ้มคุ้มคุ้มและก็คุ้มนะคะหลายๆคุ้มเลยคันนี้พี่ขาไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากถ้าชอบรถกระบะนะแล้วชอบสีเทาแล้วชอบโตโยต้าแล้วชอบเครื่องยนต์แบบนี้นะคะพี่ไม่ต้องคิดเยอะทักเข้ามาเลยนะคะอิวสามารถให้คำตอบได้นะคะเอกสารออกได้ไม่ยุ่งยากออกได้นะคะอาชีพทุกอาชีพแต่ช่วงนี้ต้องขอเครดิตดีนะพี่นะ ไม่โกหกกันไม่จกตาต้องขอเครดิตดีเลยนะคะเครดิตไม่มีติดแบ็คลิสต์นะคะถ้ามีล่าช้าก็ยังพอว่านะคะแต่ถ้าแบ็คลิสต์ก็ขอก่อนนะถ้ามีคนซื้อแทนได้ก็ค่อยว่ากันนะพี่ๆค่ะแต่คันนี้บอกเลยใครได้ไปไม่เสียใจสวยจริงนะคะนี่อิวเห็นรถตัวจริงอิวเห็นรถคันจริงอิวอยู่ต่อหน้ารถนะอิวอิวสามารถบอกได้ ว่ามันสวยสวยเลยนะคะตัวแม็กนะคะตัวแม็กแท้นะคะตัวล้อแม็กอลอยแม็กแท้เลยจากโตโยต้าพี่ขาเนี่ยไม่มีรอยเบียดจากฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นยังเงาอยู่เลยนะคะตัวยางนะคะยางมาพร้อมกับรถเลยคันนี้นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะพี่ขาสวยมากนะคะดูคม นี่ไม่ได้มีรอยลักยิ้มใดๆก้มลงข้างใต้มันจะเห็นไหมล่ะพี่ อ่ะ เห็นอ่ะเห็นนะคะไม่มีบุบเลยนะคะบอกเลยคันนี้นะไม่มีแบบบอบช้ำเลยนะคะ พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไฟไหม้หรืออะไรเงี้ยพี่ไม่ต้องห่วง ไม่เกิดกับคันนี้หรอกนะคะอยู่เชื่อว่าคันนี้ไม่มีเพราะที่นี่คืออะไรที่นี่นะคะคัดรถเกรด A มาให้พี่ๆแล้วนะคะพี่สามารถมาดูรถได้นะคะเจอกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ถนนเสรีไทยที่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนอยู่ใกล้นะคะหรืออยู่บริเวณนี้ละแวกนี้นะคะติดต่อเข้ามาหาอิ๋วก่อนก็ได้อยากเข้ามาดูรถก่อนก็ได้พาชมไม่ว่ากันนะคะพี่ๆไม่ต้องเกรงใจไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรเข้ามาเถอะนะคะเรามีรถให้เลือกมากมายมากกว่าสี่ร้อยคันพี่ๆคะตั้งอยู่บนพื้นที่ของตัวเองไม่หนีหายไปไหนแน่นอนอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ถ้าพี่ๆในกรณีที่เราจะจัดไฟแนนซ์นะพี่จะฟรีดาวน์หรือว่าจะมีดาวน์ก็แล้วแต่เรามีสถาบันการเงินมากกว่าสิบสถาบันรอพี่ๆอยู่ณตรงนี้นะคะมาเลยนะคะบัตรประชาชนใบเดียวนั่งรอรับรถได้เลยเราทำมาแล้วทำได้จริงไม่จกตาทุกวันนี้ก็ทำอยู่เพราะฉะนั้นพี่ๆที่ชอบแล้วรีบจับรีบจองหรือทักมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้ชอบแล้วค่อยจองนะคะให้ชอบจริงๆค่อยจองแต่บอกเลยคันนี้นะการันตีเป็น smart cab แล้วเรียบร้อยเบาะ cab มีมาให้ยางยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะคันนี้ ข้างในนะคะเป็นระบบปรับไฟฟ้ากันหมดแล้วพี่ๆขาไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องนี้นะคะงานเร็วงานไวรถสวยเกรด A ต้องที่นี่งานเร็วงานไวต้องเซลล์อิ๋วเท่านั้นนะคะแล้วนะคะความจริงใจนะมีให้เต็มร้อยขอแค่พี่จริงใจต่อกันอิ๋วจริงใจพี่อยากได้รถอิ๋วอยากขายช่วยกันไม่ต้องห่วงมีอะไรปรึกษากันได้ก่อนเราหาทางช่วยกันร่วมกันนะคะถ้าชอบแล้วนะคะรีบจับรีบจองหรือทักเข้ามานะคะถ้าพี่ๆไม่อยากพลาดรถ สวยๆเกรด A มือสองแล้วสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามอีกไว้กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการ แจ้งเตือนในเรื่องของการอัปเดตรถสวยๆเกรด A เผื่อวันหนึ่งพี่ต้องการใช้รถขึ้นมานึกถึงเซลล์อิ๋วเข้าไว้นะติดตามอิ๋วเข้าไว้นะคะมีบริการดูแลพี่ๆได้เลยทั่วประเทศไทยนะคะพี่ๆคะสำหรับคลิปนี้นะคะพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวอิ๋วมาทำ อี พี นะคะที่ให้เห็นกันชัดๆเลยช่วงนี้นะคะต้องขอประทานอภัยปลายเดือนเนาะจะยุ่งๆนิดนึงเดี๋ยวมาไล่ๆอัปเดตให้ทีละคันเลยถ้ารถยังอยู่ถ้ารถไม่หายไปซะก่อนนะพี่ๆค่ะเพราะเรามีพนักงานขายมากกว่าห้าสิบชีวิตใครจองก่อนคนนั้นได้ก่อนนะคะบางทีแค่เสี้ยววินาทีก็ไม่ทันกันแล้วอ่าโอเคไหมสำหรับคลิปนี้อ่ะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะมันดึกมันค่ำแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่พลาดนะคะที่จะมาอัปเดตนะคะให้พี่ๆ เอฟ ซี กลัวที่จะไม่ทันคนอื่นเขานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะพลาดไม่ได้เลยคันนี้พี่ๆคะ Z Edition คันนี้ไมล์น้อยมากไมล์แค่ เก้าพัน เท่านั้นเองพี่ๆคะได้ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยราคาดีด้วยนะคันนี้บอกเลยนะคะถ้าพี่ที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานแล้วสภาพแบบน้องๆนางฟ้าแบบนี้นะคะพี่ๆคะราคาเบามาก สามแสน กว่าๆเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นในเรทฟรีดาวน์แค่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน พี่ๆคันนี้เหมาะสุดๆเลยถ้าใครชอบและกำลังมองหารถ Z Edition คันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo รุ่น Z Edition สองจุดสี่ ตัว Entry นะคะพี่ๆคะถ้าใครชอบนะดูคลิปให้จบรีบจับรีบจองกันให้ไวสอบถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้นี่เดินผ่านมาอุตส่าห์ว่าจะไม่ อัปเดตแล้วนะทนไม่ไหวแต่ต้องขอประทานอภัยนะวันนี้เอาตามสภาพไปก่อนแต่บอกเลยคันนี้สวยมากไมล์แค่หลักพันนะใครช้านะถือว่าพลาดรีบดูคลิปให้จบแล้วทักสอบถามรายละเอียดอยู่ได้เลยจ้า